อรุณสวัสดิ์นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับน้องมีเหนือดวงนะครับนะของอ่าหลวงปู่เถิงมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนะวันนี้ก็ยี่สิบกว่ารายการนะครับ นะฮะหากหากชอบถูกใจองค์ไหนนะพี่นะสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับ ถ้าองค์ไหนนะครับนะสองร้อยยี่สิบบาทนะครับนะสามารถจับคู่ได้เลยนะพี่นะสามารถจับคู่องค์ละอ่าคู่ละอ่าสามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะฮะจัดให้เฉพาะ อี พี นี้นะกลางวันกลางวันก็จะไปลุยกับหลวงปู่มหาศิลาแล้วนะพี่นะเป็นรุ่นที่ออกล่าสุดนะครับนะล่าสุดเลยนะครับนะของที่พี่นะฮะที่อ่าเป็นที่ระลึกของหลวงปู่หมุนอ่าที่ที่ย้อนยุคด้วยนะครับแล้วก็เป็นของปู่มหาศิลาวุฒาภิเษกฮะ กลางวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวนี้ครับเรามารายการที่หนึ่งก่อนเลยพี่นะ องค์ไหนสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ พี่ๆจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะ มีเฉพาะแค่ อี พี นี้เท่านั้นเท่านั้นนะครับนะ นี่ฮะรายการที่หนึ่งเปิดออกมาครับรายการนี้พี่เนื้อทองแดงสตินเลข code number หมายเลขสี่ฮะ รายการนี้นะครับ นี่ ถ้าองค์ไหนสองร้อยห้าสิบบาทจับคู่สี่ร้อยได้เลยนะพี่นะองค์ไหนสองร้อยห้าสิบบาทจับคู่สี่ร้อยได้เลยนะ นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับองค์นี้เลข code number หมายเลขสี่ครับรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ นะฮะ องค์ไหนสองร้อยยี่สิบจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่สองครับ นี่ฮะ รายการที่สองครับนะลงยาเขียวเนี่ยซับพี่เลข code number หมายเลขสี่สิบหกนะฮะลงยาขอบขาวนะนี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่สองนะครับพี่นะ ต่อมาครับรายการที่สามครับ นี่ฮะ รายการที่สามครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะฮะลงยาไล่สีนะครับเลข code number หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ฮะงามๆเลยพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สามนะครับโทษทีพี่นะครับรายการที่สามนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะยกคู่สี่ร้อยนะครับพี่นะครับรายการสองร้อยห้าสิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่สี่โอ้รายการที่สี่สวยนะครับรายการที่สี่สวยเลยองค์นี้นี่ ลงยาแดงครับพี่เนื้อทองแดงนะครับเลข code number หมายเลขแปดสิบหกครับนี่ฮะ โอ้โหลงยาแดงขอบขาวพี่นะครับรายการนี้สวยๆเลยนะครับนะแบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่สี่ฮะ ต่อมาครับผมนะฮะต่อมารายการที่ห้าเลยครับพี่ชาย รายการที่ห้านะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนี่ฮะเนื้อทองแดงนะครับ นี่ฮะรายการที่ห้านะครับเนื้อทองแดงลงยาฟ้าขอบขาวนะครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลขห้าสิบห้าครับนี่ฮะ รายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะพี่นะรายการที่ห้านะครับ นะฮะสองร้อยยี่สิบจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะ ถ้าคู่สองร้อยอ่าถ้าโอสองร้อยห้าสิบจับคู่สี่ร้อยพี่ชายนะครับ รับรองว่าสวยถูกใจแน่นอนนะครับรายการนี้เปิดออกมาพี่เนื้ออาปาก้าขัดเงาครับพี่นะนี่ ลงยาเขียวเนี่ยซับนะฮะลงยาขอบไล่สีครับ นี่ครับเลขคนเบอร์เลขสามสิบสามครับอ๋อกระไหลนาคหรือเปล่าพี่นะเงาเงา นี่ฮะเลขคนเบอร์เลขสามสิบสามครับ นี่ฮะ เหนือดวงพี่รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับ นี่ฮะ รายการที่เจ็ดเนื้ออัลปาก้านะพี่นะเลขคนเบอร์มันเลขห้าสิบเจ็ดนะครับเลขคนเบอร์มันเลขห้าสิบเจ็ดนะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่แปดครับพี่ชายรายการที่แปดนี่ฮะสวยๆเลยนะรายการนี้เลขคนเบอร์มันเลขสิบเจ็ดนะครับรายการนี้เนื้อกระไหลทองนะครับกระไหลทองลงยาน้ำเงินขอบแดงครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์เลขสิบเจ็ดนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้ารายการนี้เนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับนะเลขคนเบอร์มันเลขยี่สิบสามขัดเงาพี่นะครับลงยาไล่สีนะครับนะหน้ากากนวะโลหะพี่เลขคนเบอร์เลขยี่สิบสามพี่รายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยแปดสิบบาทนะพี่นะรายการที่ เก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบครับรายการที่สิบรายการนี้เนื้อกระไหลทองนะครับลงยาน้ำเงินขอบแดงเลขคนเบอร์หมายเลขสิบครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบนะครับ เนี่ย ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับลงยาธงชาตินะครับเลขคนเบอร์หมายเลขสามสิบหกนะครับเฮ้ยเลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบหกนะครับเนื้ออัลปาก้าอัลปาก้าซาตินนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสองครับพี่ชายรายการที่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาแดงครับขอบดำนะพี่นะเนื้อกระไหลทองนะพี่นะ นี่ฮะรายการที่ สิบสองนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเลขโค้ดเบอร์เลขแปดสิบเอ็ดรวมไปที่เก้าด้วยครับนะฮะรายการที่สิบสอง สิบสาม ต่อมาครับรายการที่สิบสามนะพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้าหน้ากากอัลปาก้าซาตินลงยาจีวรนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบสาม สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับเหนือดวงนะพี่นะ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่พี่รายการนี้สวยๆเลยพี่เนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับเลขคุณเบอร์มันเลขยี่สิบสามครับเนี่ยฮะ โอ้โหเหมือนมหาชนวนมากเลยพี่นะเหลืองเหลืองมหาชนวนผิวลุ้งหรือเปล่าพี่นะน่าเป็นมหาชนวนผิวลุ้งนะพี่นะรายการนี้หน้ากากอัปปาก้าซาตินลงยาจีวรพี่ลงยาแดงขอบดำฮะ รายการที่สิบสี่พี่รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการนี้เป็นรายการสอดไส้ครับ รายการนี้เป็นรายการสอดไส้ครับนี่ฮะเนื้อทองเหลืองสอดไส้นวะครับเลขคุณเบอร์เลขแปดสิบสองครับพี่นะเลขคุณเบอร์เลขแปดสิบสองพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทรายการที่สอง สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบห้าครับสวยๆต่อมาครับรายการที่สิบหก รายการที่หกพี่รายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับนะลงยาชมพูลงยาขอบนะฮะชมพูม่วงแดงนะครับเลขคุณเบอร์หมายเลขแปดสิบเก้านี่ฮะรายการนี้เป็นรายการกระไหลเงินนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทยกคู่ห้าร้อยนะพี่นะ นี่ครับสองร้อยแปดสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบหกนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้ลงยาไล่สีนะครับนะขอบฟ้าพี่นะเหมือนเนื้อเงินเลยพี่นะเนื้อกระไหลเงินพี่เลขคุณเบอร์เลขแปดสิบสองครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันพี่นะยกคู่ห้าร้อยนะพี่นะสวยๆงามๆเลยพี่นะครับนะรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดนะพี่นะรายการนี้นะลงยาเขียวเหนียวซับครับลงยาขอบไล่สีพี่เลขคุณเบอร์เลขห้าสิบหกครับเลขคุณเบอร์มาเลขห้าสิบหกครับพี่นี่ฮะงามๆเลยพี่ชายนะครับลองเลือกชมดูนะนี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันครับพี่นะแบ่งปันที่สองร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันครับพี่นะครับ นี่ฮะสวยๆพี่นะรายการนี้ยกคู่ห้าร้อยนะครับต่อมาเป็นกระไหลทองนะครับเพิ่มเติมพี่กระไหลทองลงยาเขียวเหนียวซับครับนะรายการนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทเช่นกันครับนะฮะขอบเหนือดวงพี่นะฮะลงยาจีวรพี่เลขคุณเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเก้าครับรายการนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทยกคู่ห้าร้อยนะพี่นะยกคู่ห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่ยี่สิบพี่รายการยี่สิบนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองลงยาชมพูขอบดำครับ นี่ฮะเลขคุณเบอร์เลขสามสิบหกลงมาที่เก้าพี่นะครับสองร้อยแปดสิบบาทยกคู่ห้าร้อยนะพี่นะรายการนี้นะครับ รายการยี่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับรายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าขัดเงานะครับนะลงยาแดงขอบน้ำเงินครับพี่เลขคุณเบอร์เลขสามสิบเก้าครับ รายการนี้รายการยี่สิบเอ็ดนะครับแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสองพี่รายการนี้เนื้อมหาชนวนผิวลุ้งแน่นอนนะครับนะผิวออกเหลืองๆนะครับนี่ฮะด้านหน้าผิวลุ้งเลยพี่นะด้านหลังก็สวยงามมากเลขคุณเบอร์เลขหกสิบห้าพี่นะลงยาขอบขาวลงยาพื้นไล่สีลงยาจีวรครับพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสองครับนะแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ สองร้อยห้าสิบบาทพี่สวยๆกันเลยครับนะ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามพี่องค์นี้สวยมากครับนะเป็นเหนือดวงแบ็คโรเดียมลายลายเงินครับนะฝั่งเพชรซีแซดนะครับที่สังคติเลขคุณเบอร์หมายเลขเบิ้ลด้วยพี่หมายเลขแปดสิบแปดนะครับรายการที่น้องขอที่สามร้อยบาทพอพี่รายการนี้น้องขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการยี่สิบสามนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการยี่สิบสี่พี่รายการที่ลงยาส้มขอบดำนะครับรายการเอ๊ะลงยาส้มขอบขาวรายการนี้เลขคนเบอร์ได้เจ็ดสิบเอ็ดรวมมาได้แปดขอแบ่งปันพี่ที่สองร้อยยี่สิบบาทครับ น้องขอแบ่งปันพี่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับนะรายการนี้ รายการยี่สิบสี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการยี่สิบห้าครับรายอีกหนึ่งรายการพิเศษหรือเรียกว่าองค์ดาราครับพี่นะครับรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ลายเสือครับลงยาขอบนะเลขคุณเบอร์เลขสี่สิบแปดครับนะรายการนี้แบ่งปันพี่ที่สามร้อยครับนะขอแบ่งปันพี่ที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับ นี่ฮะรายการยี่สิบห้าเลยครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบหก รายการยี่สิบหกครับเป็นงานงานลงยาธงชาตินะครับเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับลงยาหน้าหลังพี่เลขคุณเบอร์เลขยี่สิบสี่ครับรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทเช่นท่านเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการยี่สิบหกนะครับ <coughs> ต่อมาครับรายการยี่สิบเจ็ดครับ รายการยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับไอ้เนื้อนวะนะพี่เนื้อนวะลงยาน้ำเงินขอบขาวพี่นี่เนื้อนวะนะเลขคุณเบอร์เลขสี่สิบหกครับรายการนี้มีเหลือองค์เดียวพี่เหลือองค์เดียววันนี้น้องขอพิเศษให้เลยนะขอสามร้อยบาทพี่ใครไวใครได้พี่ขอสามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะใครไวใครได้พี่เหลือองค์เดียวและขอบขาวนี่ครับนะ นี่ฮะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่เนื้อนวะเหลือองค์เดียวพี่นะตอกหนอชัดเจนพี่เลขคุณเบอร์เลขสี่สิบหกนะผิวสวยๆเลยองค์เดียวสามร้อยบาทผมจบให้ครับพี่นะครับรายการนี้นะรายการนวะนะครับรองสุดท้ายพี่ต่อมาครับรายการสุดท้ายแล้วพี่นะ รายการยี่สิบแปดพี่เนื้อทองเหลืองลงยาธงชาติหน้าหลังครับพี่เลขคนเบอร์เลขเก้าสิบนะครับเลขคนเบอร์เลขเก้าสิบพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการนี้น้องขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการสุดท้ายพอดีครับพี่นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆนะครับยี่สิบแปดรายการนะครับลองเลือกดูนะพี่ชายนะครับชอบชอบถูกใจรายการไหนนะครับอุดหนุนน้องเข้ามาได้นะครับอย่างนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ